เป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายคนเลยครับ โดยเฉพาะคนที่มองราคาทองคำแล้วเห็นมันไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนตัวเลข หกหมื่น บาทดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ความรู้สึกที่ว่าเราคงไม่ได้เห็นราคา ห้าหมื่น อีกแล้ว มันก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ลองมาค่อยๆ ไล่เรียงเรื่องราวนี้กันดูนะครับ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปสักหลายปีก่อนหน้านี้ ตัวเลข ห้าหมื่น บาทยังดูเป็นอะไรที่ไกลตัวมากเลยด้วยซ้ำ การที่ราคาทองคำจะขยับขึ้นมาได้ขนาดนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุผลเดียว แต่เป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบ perfect storm ที่หลายปัจจัยถาโถมเข้ามาพร้อมกัน จนดันให้ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นมาสู่จุดที่เรายืนอยู่ในปัจจุบัน เรื่องแรกที่เราต้องคุยกันเลยก็คือ เงินเฟ้อครับ หลังจากยุคที่ทั่วโลกเผชิญกับวิกฤตโรคระบาด รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา อัดฉีดเงินมหาศาลเข้าสู่ระบบเพื่อพยุงเศรษฐกิจ พอน้ำท่วมทุ่ง เงินก็เฟ้อ ค่าของเงินก็ลดลง ผู้คนจึงเริ่มแสวงหาอะไรบางอย่างที่จะเก็บรักษามูลค่าของเงินที่พวกเขามีอยู่ และทองคำก็คือคำตอบสุดคลาสสิกที่อยู่คู่โลกมาหลายพันปี เมื่อความต้องการในฐานะหลุมหลบภัยเงินเฟ้อ หรือ inflation hedge เพิ่มขึ้น ราคามันก็ย่อมสูงขึ้นเป็นธรรมดา แต่นั่นเป็นเพียงบทเริ่มต้นของเรื่องราวครับ ตัวละครสำคัญที่ก้าวเข้ามามีบทบาทอย่างมากในเรื่องนี้ และอาจจะเป็นตัวละครที่ทำให้ฐานของราคาทองคำเปลี่ยนไปจริง ๆ ก็คือ ธนาคารกลางทั่วโลกครับ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตะวันออกอย่างจีน รัสเซีย อินเดีย และอีกหลายประเทศ พวกเขาเริ่มลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และหันมาสะสมทองคำเข้าคลังสำรองอย่างจริงจังและต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่การซื้อซื้อขายขายของนักลงทุนรายย่อยนะครับ แต่นี่คือการซื้อเก็บในระดับประเทศ การที่มีผู้ซื้อรายใหญ่ระดับโลกกว้านซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง มันสร้างอุปสงค์หรือความต้องการที่มั่นคงและมหาศาลขึ้นมาในตลาด เมื่อมีคนอยากซื้อเยอะ แต่ของมีจำกัด ทองคำมันขุดได้ในปริมาณจำกัดในแต่ละปี ราคามันก็ถูกดันขึ้นไปเรื่อยๆ การกระทำของธนาคารกลางเหล่านี้มันเหมือนกับการสร้างพื้น หรือฐานที่แข็งแกร่งให้กับราคาทองคำ ยังไม่หมดครับ โลกของเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้สงบสุขเลย ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ปะทุขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ทั้งสงคราม ความตึงเครียดทางการค้า หรือความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศมหาอำนาจต่างๆ ทุกครั้งที่โลกดูเหมือนจะไม่ปลอดภัย นักลงทุนสถาบันและคนทั่วไปก็จะวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ที่เรียกว่า Safe Haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งทองคำก็ยืนหนึ่งในเรื่องนี้มาโดยตลอด ความกลัวและความไม่แน่นอนเหล่านี้กลายเป็นปุ๋ยชั้นดี ที่เร่งให้ราคาทองคำเติบโต ทีนี้ลองหันกลับมามองในมุมของต้นทุนกันบ้างครับ การขุดทองคำขึ้นมาจากใต้ดินไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้พลังงานมหาศาล ใช้เครื่องจักรและใช้แรงงาน ในยุคที่เงินเฟ้อสูง ค่าพลังงานแพงขึ้น ค่าแรงแพงขึ้น ต้นทุนในการขุดทองคำต่อหนึ่งออนซ์ก็ย่อมสูงขึ้นตามไปด้วย เมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้น มันก็ยากที่ราคาขายจะลดลงไปต่ำกว่าต้นทุนนั้นได้นานๆ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยพยุงไม่ให้ราคาร่วงลงไปลึกเหมือนในอดีต เมื่อเราเอาทุกอย่างมารวมกัน ทั้งเงินเฟ้อที่ทำให้คนหนีมาถือทอง ธนาคารกลางทั่วโลกที่แห่กันซื้อ ความไม่แน่นอนของโลกที่ทำให้คนโหยหาสินทรัพย์ปลอดภัย และต้นทุนการขุดที่สูงขึ้น มันจึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่ราคาทองคำจะสร้างฐานใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวยังมีอีกมิติหนึ่งซ่อนอยู่ โดยเฉพาะสำหรับคนไทย ราคา หกหมื่น บาทที่เราพูดกันนี้คือ ราคาทองคำในรูปเงินบาท ซึ่งมันมีตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั่นก็คือค่าเงินบาทของเราครับ ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นซื้อขายกันเป็นดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เวลาที่เราเห็นราคาทองในประเทศสูงขึ้น มันอาจจะมาจาก สอง สาเหตุคือ หนึ่ง. ราคาทองในตลาดโลกสูงขึ้น หรือ สอง. ค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเงินบาทอ่อนค่าลงค่อนข้างมาก จากที่เคย สามสิบถึงสามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ ขยับไปเป็น สามสิบหก สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์ การที่เงินบาทอ่อนค่าลงนี้เองที่ทำหน้าที่เป็นตัวคูณทำให้ราคาทองคำในบ้านเรา พุ่งทะยานไปไกลกว่าที่ควรจะเป็น แม้บางครั้ง ราคาทองในตลาดโลกจะไม่ได้ขึ้นแรงมาก แต่พอมาคูณกับค่าเงินบาทที่อ่อนลง ราคาทองในไทยก็ทำสถิติใหม่ได้เรื่อยๆ ดังนั้นการที่เราจะตั้งคำถามว่า เราจะกลับไปเห็นราคา ห้าหมื่น บาทอีกไหม มันจึงเป็นคำถามที่ซับซ้อนมากครับ มันหมายถึงว่าเราต้องเห็นการกลับทิศของปัจจัยทั้งหมดที่เล่ามาอย่างรุนแรง ลองจินตนาการถึงโลกในแบบที่ตรงกันข้ามกับปัจจุบันนะครับ โลกที่เงินเฟ้อหายไปอย่างสิ้นเชิง ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะต้องคงดอกเบี้ยไว้ในระดับที่สูงมากๆ และนานมากๆ จนคนรู้สึกว่าการถือเงินดอลลาร์หรือพันธบัตรที่ได้ดอกเบี้ยนั้นคุ้มค่ากว่าการถือทองคำที่ไม่มีดอกเบี้ย โลกที่สงครามและความขัดแย้งคลี่คลายลงอย่างกระทันหัน โลกกลับมาสงบสุข และที่สำคัญ ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีน ต้องหยุดซื้อทองคำหรืออาจจะเทขายทองคำที่สะสมไว้ออกมา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากในสถานการณ์ปัจจุบัน และแม้ว่าปัจจัยเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงจนทำให้ราคาทองในตลาดโลก ยู เอส ดี ร่วงลงอย่างหนัก เราก็ยังมีด่านค่าเงินบาทอีกด่านหนึ่งครับ การที่เราจะเห็นราคา ห้าหมื่น บาท แปลว่านอกจากราคาทองโลกจะต้องลงแล้ว ค่าเงินบาทของเราก็อาจจะต้องแข็งค่าขึ้นอย่างมากด้วย เช่น กลับไปที่ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งการที่เงินบาทจะแข็งค่าได้ขนาดนั้น เศรษฐกิจไทยก็ต้องกลับมาเติบโตอย่างแข็งแกร่งมากๆ หรือไม่ก็ค่าเงินดอลลาร์ต้องอ่อนค่าลงอย่างรุนแรง เมื่อมองดูป้อมปราการที่หนุนราคาทองคำไว้ณตอนนี้ ทั้งอุปสงค์จากธนาคารกลาง ความไม่แน่นอนของโลกและปัญหาเงินเฟ้อที่ยังฝังรากลึกอยู่ มันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากในระยะสั้นถึงระยะกลาง ที่เราจะเห็นการพังทลายของปัจจัยเหล่านี้จนราคาร่วงลงไปที่ ห้าหมื่น บาท ฐานราคา หกหมื่น บาท หรืออาจจะบวกลบเล็กน้อยนี้ จึงอาจจะกลายเป็นฐานใหม่ หรือ New Base ที่สะท้อนความเป็นจริงใหม่ของโลกไปแล้วจริง ๆ ครับ โลกที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น โลกที่เงินถูกพิมพ์ออกมามากเกินไป และโลกที่มหาอำนาจกำลังปรับเปลี่ยนสมดุลอำนาจกันอยู่ โดยใช้ทองคำเป็นหนึ่งในเครื่องมือ แน่นอนครับว่าในโลกของการลงทุนไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ตลาดมักจะมีความประหลาดใจรอเราอยู่เสมอ อาจจะมีเหตุการณ์หงส์ดำหรือ Black Swan ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรามองจากปัจจัยพื้นฐานที่มีอยู่ในมือตอนนี้ การจะกลับไปที่ ห้าหมื่น บาทนั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล่าที่ต้องใช้พลังในการจินตนาการมากกว่าการวิเคราะห์ความเป็นจริงครับ